สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการโหลดเส้นพลาสติก เข้าหัวพิมพ์ของเครื่องพิมพ์สามมิติรุ่น da vinci Super นะครับผม เราจะโหลดเส้นพลาสติกที่มีม้วนลักษณะอย่างนี้นะครับ เข้าหัวพิมพ์นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราแนะนำแนะนำให้ตัดปลายหัวพิมพ์นะครับ ให้ให้แหลมนะครับ เพื่อง่ายต่อการโหลดนะครับประมาณนี้นะครับ สัก สี่สิบห้า องศานะครับผม จากนั้นนะครับเราทำการแขวน แขวนโลนี้นะครับ ไว้ตรงที่นี่นะครับโอเค จากนั้นเราก็นำปลายอีกด้านหนึ่งปลายที่เราตัดเมื่อกี้นะครับ สอดเข้าไปนี้นะครับ ให้พอสุดมือนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวดันเส้น จะมีมอเตอร์ดันเส้นนะครับผมจะถอดให้ดู นี่นะครับ จะเป็นเฟือง จะเป็นเฟืองนะครับสำหรับ จะเป็นเฟืองแล้วก็มีมอเตอร์ มอเตอร์อยู่ด้านในนะครับ พอเห็นไหมอ่า จะมีมอเตอร์อยู่ด้านใน แล้วก็มีเฟือง คอยดันเส้นพลาสติกไปตามท่อนำเส้นนี้นะครับ เข้าหัวพิมพ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่า release arm นะครับ จะเป็นตัวหนีบเส้นพลาสติก เวลาเส้นพลาสติกอ่าโหลดเข้าไปนะครับ จะเป็นตัวหนีบเฟืองหนีบเส้นไว้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ถ้าเราดันไว้อย่างนี้ แล้วเราออกก็ยังออกได้นะครับ ถ้าเราดันเข้าไป แล้วก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปอีก แล้วเราออกเอาออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นการอ้าเฟืองที่หนีบเส้นไว้นะครับ โอเคอ่าสำหรับรุ่นนี้เราไม่จำเป็นต้องหนีบให้เส้นมันติดนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ข้างในครับ เวลามันตรวจจับว่าเจอเส้นพลาสติก มันก็จะดูดเข้าไปเองนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาออกอีกทีหนึ่ง เวลาออกเราก็ต้อง ต้องอ้ามันนะครับ แล้วก็เอาออก เอาออกก่อนนะครับ โอเค แล้วเราก็จะสอดเส้นไว้ประมาณนี้ก็พอครับ นี่ครับ โอเค เส้นก็จะวิ่งเข้ามาตามท่อพลาสติกนี้นะครับ แล้วก็ลง ลงมาที่หัวพิมพ์นะครับ ลงมาที่หัวพิมพ์ในนี้นะครับ โอเค สำหรับการโหลดเส้นให้เราไปที่ ฟังก์ชันรูปที่เป็น ม้วนพลาสติกนี้นะครับ สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับจะมีบอกว่าเราใช้เส้น ชนิดอะไรอยู่นะครับ เอ็ก วาย แซด Carbon แล้วก็สีอะไรนะครับ แล้วก็จะบอกว่า ตอนนี้เราเหลือกี่เมตรนะครับ จากทั้งหมดกี่เมตรนะครับ อันนี้เหลือของผมเหลือแค่เก้าเมตรนะครับ จากทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเมตรนะครับ แล้วก็จะมี temperature detect auto detect ตัวนี้นะครับ ก็คือ จะมีโหมดให้เลือก auto กับ manual กรณีที่เราเลือก auto อย่างตัวอย่างนี้นะครับ อุณหภูมิที่ ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิของฐานพิมพ์ print bed nozzle หัวพิมพ์ แล้วก็ nozzle unloading ก็คือหัวพิมพ์ตอนที่เราถอนเส้นนะครับ จะ เป็นโดยอัตโนมัติจะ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 ปรับอุณหภูมิโดยอัตโนมัติครับ เพราะว่าเส้นพลาสติกของเรา ที่ใช้ จะเป็นแบรนด์ เอ็ก วาย แซด Printing ซึ่งมันจะมี ข้อมูลอยู่ในชิป อยู่ในแกนสีขาวๆเนี่ยครับ เป็นชิปข้อมูล เพราะฉะนั้นเครื่องจึงสามารถรู้ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ เส้นพลาสติก ยี่ห้ออื่นนะครับ เราจะไม่มีชิปตัวนี้และไม่มีแกนขาวตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ ตามสเปคของเส้นพลาสติกที่เราใช้ตามยี่ห้อนั้นๆนะครับ เราก็เลือกไปที่ แมนนวลเนี่ยครับ แล้วเราก็สามารถปรับได้ไม่ว่าจะใช้ ค่าของฐานพิมพ์อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ใช้ของหัวพิมพ์ตอนตอนโหลดเส้นเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ตอนตอนถอนเส้นใช้เท่าไหร่อันนี้ครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็น auto หรือ manual นะครับ แล้วก็ต่อไปเราทำการโหลดนะครับ อันนี้ผมขอใช้เป็น manual นะครับ เพราะว่าเราใช้เส้นที่เป็น ของ เอ็ก วาย แซด นะครับ เรากดไปที่โหลดนะครับ แล้วเราก็กดตกลง นะครับ นี้เราก็คอยเครื่องดำเนินการ โหลดเส้นให้กับเรานะครับ นี่ครับ ลองดูที่เส้นนะครับ อันนี้เขาจะเริ่มโหลดแล้วนะครับ ถ้าเส้นยังไม่ไปนะครับ ให้เราใช้มือดันนิดนึงเพื่อให้แตะเซ็นเซอร์เนี่ยครับ พอเราดันเส้นไปแล้วเนี่ย มันก็จะวิ่งไปตามท่อนะครับ พอสังเกตเห็นไหมครับ โลจะหมุนนะครับ นี่ครับ แล้วก็วิ่ง ลงไปจ่อที่หัวพิมพ์นะครับ ตอนนี้จะคอยอุณหภูมิก่อนที่จะโหลดออกทางหัวพิมพ์นะครับ อุณหภูมิจะถึงประมาณสัก สองร้อยสี่สิบ มันก็จะทำการโหลดให้เรานะครับ ไม่ว่าเราจะเซตแมนนวล ถ้าเราเซตไว้ที่ สองร้อยสามสิบ ก็พออุณหภูมิหัวพิมพ์ถึงที่ สองร้อยสามสิบ ก็จะเริ่มโหลดนะครับ ก็จะเหมือนกันทั้งการโหลดเส้นแล้วก็การถอนเส้นนะครับ ขึ้นอยู่ชนิดของเส้นพลาสติก และก็ยี่ห้อของเส้นพลาสติกนั้นๆนะครับ อันนี้ตัวเครื่องก็จะบอกว่า If filament is coming out of nozzle, press skip to proceed นะครับ ก็ถ้าเส้นพลาสติกมันออกมาจากปลายหัวพิมพ์แล้วเราสามารถกด skip มันก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะคอยให้มันจนเสร็จก็ได้นะครับ นี่ครับเส้นออกมาแล้วนะครับ ถ้าเราเห็นว่าเส้นมันออกมาดีแล้วเนี่ยครับ เราสามารถกดปุ่ม skip ได้นะครับ ถ้าเราไม่กดมันก็จะโหลดไปสักนิดนึงครับ สัก สองสาม วินาทีครับ มันก็จะหยุดตัวเองโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมขออนุญาต skip นะครับ พอกด skip เสร็จปุ๊บเครื่องก็จะถามว่า เส้นเนี่ยมันออกมาจากหัวพิมพ์ไหมนะครับ ถ้าเราตอบว่า no นะครับ หรือกากบาทเนี่ยครับ มันก็จะทำการโหลดอีกครั้งหนึ่ง retry โหลดอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเรากดโอเคก็คือสำเร็จแล้วนะครับ นี่ครับโหลด complete ครับผม ก็ขอบคุณครับสำหรับการโหลด filament นะครับ